ทุกคนคงทราบดีอยู่แล้วว่าทุกศาสนามีคำสอนที่ต่างกัน แต่มีอีกสิ่งหนึ่งที่ทุกศาสนาสอนเหมือนกันคือ การเป็นคนดี วันนี้เรามาทำความรู้จักกับความเหมือนและความแตกต่างกันของศาสนา ปรัชญา และกลุ่มความคิด ทุกคนคงทราบความเหมือน
มาเริ่มที่
การแสวงหาความสุข ทุกศาสนาและปรัชญาต่างมีแนวทางในการแสวงหาความสุขที่เป็นไปในทิศทางเดียวกัน คือการลดความทุกข์และการพัฒนาจิตใจ แต่ละแนวทางมักมีการมองว่าความสุขเกิดจากการละวางจากสิ่งที่ไม่จำเป็น การปรับตัวให้เข้ากับธรรมชาติ และการเชื่อมโยงกับสิ่งสูงสุด เช่น พระเจ้า อัลเลาะห์ หรือธรรมชาติ การรับมือกับความทุกข์ ทั้งพุทธ คริสต์ อิสลาม สโตอิก ฮูแมนิสต์ เต๋า และการฝึกสติ ไมนด์ฟูลเนส ต่างยอมรับว่าความทุกข์เป็นส่วนหนึ่งของชีวิต การรับมือกับความทุกข์มักเกี่ยวข้องกับการยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้น และการพัฒนาจิตใจให้แข็งแกร่งขึ้น การใช้ชีวิตที่มีคุณค่า ทั้งหมดมุ่งหวังให้ผู้ปฏิบัติตามมีชีวิตที่มีคุณค่า โดยการทำดี การช่วยเหลือผู้อื่น การพัฒนาตนเอง และการแสวงหาความหมายในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการหลุดพ้นจากทุกข์ในพุทธศาสนา หรือการรักพระเจ้าในศาสนาคริสต์
และต่อไปคือมุมมองที่แตกต่างกันของแต่ละศาสนา มุมมองเรื่องความสุข ศาสนาพุทธ เต๋า ไมนด์ฟูลเนส เน้นการปล่อยวางและอยู่กับปัจจุบัน ศาสนาคริสต์ อิสลาม เน้นความสัมพันธ์กับพระเจ้าและความรักต่อผู้อื่น สโตอิก ฮูแมนิสต์ เน้นการควบคุมตนเองและใช้เหตุผล Positive Psychology เน้นการพัฒนาตนเองและสร้างความหมายให้กับชีวิต มุมมองเรื่องความทุกข์ ศาสนาพุทธ เต๋า ไมนด์ฟูลเนส เน้นการยอมรับและปล่อยวาง ศาสนาคริสต์ อิสลาม มองทุกข์เป็นบททดสอบทางศาสนา สโตอิก ฮูแมนิสต์ เน้นการควบคุมตนเองและการใช้เหตุผล Positive Psychology เน้นการเปลี่ยนมุมมองและใช้ทุกข์เป็นโอกาสพัฒนา มุมมองเรื่องการใช้ชีวิตที่มีคุณค่า พุทธ สโตอิก ไมนด์ฟูลเนส เน้นการพัฒนาจิตใจให้สงบและปล่อยวาง คริสต์ อิสลาม เน้นความสัมพันธ์กับพระเจ้าและการทำตามคำสอนของทางศาสนา ฮูแมนิสต์ Positive Psychology เน้นการพัฒนาตนเองและช่วยเหลือสังคม เต๋า เน้นการดำเนินชีวิตตามธรรมชาติและไม่ฝืนสิ่งที่เกิดขึ้น และสุดท้ายนี้ความสุขเป็นสิ่งที่มนุษย์ทุกคนแสวงหา แต่ละศาสนาต่างมีแนวทางเฉพาะของตนในการบรรลุความสุขนั้น อย่างไรก็ตาม ทุกแนวคิดมีจุดร่วมกันในเรื่องของการลดทุกข์และการพัฒนาจิตใจ แนวทางการใช้ชีวิตที่มีคุณค่ามีความแตกต่างกันไปตามหลักคำสอนของศาสนานั้นๆ แต่ทั้งหมดล้วนเน้นการพัฒนาตนเอง การทำความดี และการแสวงหาความหมายในชีวิต เช่น ฝึกการควบคุมอารมณ์ มองปัญหาเป็นโอกาสเรียนรู้ และพัฒนาตนเองให้เข้มแข็งทางจิตใจ ตั้งเป้าหมายในการพัฒนาตนเอง ปล่อยวางและยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิต แม้ว่าแต่ละศาสนาจะมีแนวทางที่แตกต่างกัน แต่ทุกแนวคิดล้วนชี้ไปสู่การพัฒนาตนเองและการใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่า การนำหลักการเหล่านี้มาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน สามารถช่วยให้เรามีความสุขและความสมดุลในชีวิตได้